น้ำท่วม น้ำแล้ง คือปัญหาสำคัญของจังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะแม่น้ำยม เพราะไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำในช่วงน้ำหลาก เพื่อไว้ใช้ในหน้าแล้ง แต่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัญหานี้จะลดลง เนื่องจากกรมชลประทานจัดสร้างฝายกักเก็บน้ำแบบขั้นบันไดจำนวน สี่ ฝาย ตามเส้นทางแม่น้ำยม ตลอดระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ในเขตอำเภอสามง่าม โพประทับช้าง และโพทะเล ถึงแม้ขณะนี้การก่อสร้างแล้วเสร็จใช้การได้เพียงหนึ่งแห่ง คือฝายไฮดรอลิกแบบพับได้ที่ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม แต่ก็สามารถหน่วงน้ำไว้ได้ถึงสองเดือน ทำให้ขณะนี้แม่น้ำยมยังพอมีน้ำเป็นช่วงๆ เป็นผลดีต่อเกษตรกร
แต่ตอนนี้เราได้หน่วงน้ำและหน่วงเวลาของการใช้น้ำเนี่ยมาได้จนถึงเดือนมกราของแต่ละปี เพราะนั้นการหน่วงน้ำเพิ่มมาอีกสองเดือนเนี่ยก็จะเป็นผลดีแก่เกษตรกรในเรื่องของฤดูแล้งนะครับ จากฤดูน้ำหลาก ที่เราดำเนินการมาแล้วก็เราเก็บไว้เนี่ยเต็มสันฝายเนี่ย ประมาณสามเมตรนะสูงประมาณสามเมตรก็ เกษตรกรทางด้านเหนือก็คือทั้งกำแพงดินสามง่ามเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ อันนี้อันนี้ก็จะทำให้การยกตัวของแม่น้ำยมมีมีประโยชน์ต่อเกษตรกรในเรื่องของฤดูแล้งต่อไป ส่วนในน้ำหลากเนี่ยเราบริหารจัดการน้ำโดยที่ไม่ให้เกิดผลกระทบผลกระทบต่อเกษตรกรที่อยู่ในลุ่มน้ำยมนะครับ
และเพื่อเตรียมการในฤดูฝน โครงการชลประทานจังหวัดพิจิตร จึงเน้นดูแลปรับปรุงอาคารควบคู่กับการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีในช่วงน้ำหลาก สร้างความหวังในการประกอบอาชีพให้เกษตรกรและชาวชุมชนริมน้ำยมในพื้นที่
มันจะดีเพื่อลูกหลานก็จะได้อาศัย ทำกินจะช่วยข้าว ให้มีน้ำ
ทางผู้ใช้น้ำก็คือผมเป็นส่วนหนึ่งก็คือทำให้ให้มีความหวังมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ก็คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก มันก็เลยทำให้มีความหวังกับผู้ใช้น้ำแล้วก็คนที่ที่เกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากบ่อยๆเนี่ยครับ
ก็ดี เราจะได้ไม่ต้องอดต้องอยาก <laughs> ลูกเต้าจะได้พลอยมีกินกันไป
มันก็ดีอ่ะ มันดีมันตุนน้ำไว้เยอะ ได้นานหน่อย มีประโยชน์ว่า ไว้ดึงน้ำทำนากันได้
ด้านลุ่มน้ำน่านได้ใช้ระบบไฟเขียวเมื่อเสี่ยงสูงจำเป็นต้องปล่อยน้ำ และไฟแดงเพื่อกักเก็บน้ำผ่านประตูระบายน้ำทั้ง สิบสี่ แห่งตลอดลุ่มน้ำน่าน โดยยึดหลักให้ประชาชนเสียหายและเดือดร้อนน้อยที่สุด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน